นะครับ ผมเห็นบางอย่างครับ ชีวิตผม ไม่เคยกินเลยครับ เห็นในทีวีครับ เขาไลฟ์สดกันเขาชิมกันเขาอร่อยมากครับ ผมคิดว่า อันนี้เป็น ไฮไลท์ของผมนะครับ ถ้าผมได้กินในตัวเนี้ยผมคิดว่าไฮไลท์มากทุกคนคิดว่าเอ้ยมันชิวๆหรือว่า เฮ้ยมันธรรมดาเองเองแค่ไม่เคยกินแค่นั้นเองแต่จริงๆคนทั่วไปเขาก็กินกัน คือผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงครับก็คนไม่เคยกินเนี่ยทำไงถูกต้องไหมครับ ก็ นำรถเข้ามานะครับ บังเอิญว่ามีของครับ ครับ จาก หลงซีฟู้ดนะครับ อ่าเป็น นะครับก็มาส่ง นะครับ จากมาดามอ้อนะครับจากออสเตรเลียนะครับ นี่ดูนะครับ เนี่ยรถมาส่งนะครับ เนี่ยครับมาส่ง ครับ ให้กับ คนบ้านๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ เราจะดูครับ ว่ามีอะไรบ้าง ก็ มาดามอ้อจาก ออสเตรเลียนะครับประมูลได้ นะครับ อ่าของ นะครับหลงซีฟู้ดนะครับหมายเลขแปดห้าห้าห้านะครับ แพ็คมาอย่างดีเลยครับ ไม่ใช่หมดเลยครับ
ไม่ใช่ครับ
แค่นี้ใช่ไหมครับ
ครับผม
อ๋อครับ นี่ผมเซ็นใช่ไหมครับ
ครับ
ครับ ก็เป็นหมายเลข
ลองซีฟู้ดกับภูเก็ตใช่ไหม
ภูเก็ตครับ ครับ หมายเลขแปดห้าครับก็หนึ่งกล่องครับ มานามพ่อก็ สมนาคุณให้ พี่ชายนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาแกะดูนะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ถึงแล้วครับ ก็เดี๋ยว จะมาแกะดูนะครับ เรียบร้อยไหมครับพี่ เรียบร้อยนะครับครับขอบคุณครับ ผมก็จะมาดูดูบรรยากาศก่อนนะดูบรรยากาศก่อน ดูบรรยากาศก่อนนะครับ ประมาณนี้ครับ โอ้โห หลงซีฟู้ดหลงจริงครับ นะครับถ้าเข้ามาไม่ถูกก็หลงเลยครับ นะครับก็ <laughs> กันดารนิดนึงนะครับ ถนนหนทาง นะครับยัง ขรุขระอยู่นะครับ ก็คนบ้านป่าบ้านไร่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ว่าที่ มาดามอ้อจากออสเตรเลียสั่ง นะครับประมูลได้เนี่ยนะครับ จาก นะครับ เป็นเป็น จากภูเก็ต นะครับ ของหลงซีฟู้ดนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับ ครับ เรามาดูนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับที่ มาดามอ้อมัน ตอนแรกผมว่าจะจะใช้มีดเปิดนะครับเนี่ย ว้าโคตรหนักนะครับ ว่าจะใช้มีดเปิดแต่ว่าตัวเล็กนะครับก็ ไม่ต้องนะครับไม่ต้องครับก็ดูแล้วรังมันเปิดนะครับทิ้งเลยครับ มันใจร้อนจริงครับจริง สุดยอดเลย ไม่รู้มีอะไรบ้าง เอาเป็นว่า ผมคิดว่าของนี้ผม บางอย่างนะครับบางอย่างที่ว่าไม่เคยกินนะครับเพราะว่า เคยเห็นแต่นะครับตอนไลฟ์สดขายของนะครับหลงซีฟู้ดนะครับที่ไลฟ์สดขายก็มันน่ากินครับแต่ว่าก็ด้วยราคาบ้างอะไรบ้างก็ นะครับก็คิดว่าแพงแต่จริงไม่แพงครับไม่แพงครับก็เป็นการประมูลมานะ ผมก็ไม่รู้ว่ามีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยครับ อะไรเนี่ย ผมรู้จักจริงครับ ผมรู้จักเลย เนี่ย ผมรู้จักนะครับ ปลา ปลาอะไรสักอย่างนึงครับ ใส่กระมังก่อนครับ อันนี้อะไรอ่ะผมไม่รู้จักเหมือนกันครับ ผมคิดว่าอันนี้ ไม่ใช่ปลาไหลแน่ นะครับน่าจะมาไกลด้วยนะครับ ทุกคนคิดว่าอะไรครับดูแล้วกันครับ อันนี้ใช่ปลาจาระเม็ดนะครับนะครับปลาจาระเม็ดครับ ผมไม่รู้นะครับเยอะจริงครับ เนี่ย เนี่ยไม่รู้อะไรเยอะแยะไปหมดโอ้โหคุณกินหมดหรือเปล่านะครับเนี่ยก็ประมาณนี้นะครับ นะครับ ผม อ่า ไม่มีไม้เซลฟี่นะครับ ผมบอกตรงเลยนะครับว่า นะครับ ที่นะครับที่ผมวางโทรศัพท์เนี่ยนะครับจุดที่ผมวางโทรศัพท์เนี่ยนะครับถ้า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 ทุกคนเห็นแล้วเนี่ย ก็ก็ลองพิจารณาดูนะครับเนี่ยที่วางโทรศัพท์เนี่ยตะปูนี้ผมก็โทรศัพท์เสียบเข้าไปครับแล้วก็โง้มโทรศัพท์มานะครับอะไรประมาณนั้นนะครับ นะครับดูเนี่ยผมก็เสียบนะครับปุ๊บที่ตะปูผมก็โน้มมา ไม่ง้อเจพี่ครับเอาแค่นี้พอนะครับ อ้าวโอเคนะครับ มานี้ครับต่อไปอันนี้ก็น่าจะเป็นปลาหมึกครับ ปลาหมึกนี้ผมก็เห็นว่าเป็นน่าจะเป็นปลาหมึกสายหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นกุ้งนะครับ กุ้งกุ้งกุ้งกุลาดำเนี่ยครับ อันนี้รู้จักผมก็จะบอกนะครับ อันนี้ปูอะไรครับ ปูอะไรครับ ผม บ้านผมไม่มีทะเลครับ เนี่ยปูอะไรไม่รู้ครับเนี่ย อันนี้ปลาอะไรอ่ะ เอาจริงคือผมไม่รู้จักเลยนะครับถ้าไม่เขียนมาว่ามันมันมันเขาเรียกอะไรผมไม่กลัวผมกลัวที่จะนะครับพอเอ่ยชื่อไปแล้วนะครับได้ผิดได้ถูกนะครับ เอานี่ตัวหนึ่งปูนะครับสองตัวแล้วเอาสามนะครับเหมือนกันเลยปูอะไรไม่รู้นะครับ อันนี้แซลมอนหรือเปล่าครับเนี่ยชิ้นหนึ่ง แซลมอนนะครับ ต่อไป อันนี้เขียนว่าปลากระพงขาว ผ่าผีเสื้ออ่าอันนี้ถ้าเขียนอย่างนี้รู้จักครับ ผ่ามานะครับผ่าผีเสื้อความหมายของคำว่ากระพงขาวผ่าผีเสื้อผมคิดว่าไม่ใช่ชื่อเขานะครับ ไม่ใช่ชื่อของปลากระพงนะครับแต่น่าจะเป็นนะครับผ่านะครับแบะออกมานะครับนะครับผ่ามาคือจากตัวก็แบะออกมาอย่างเงี้ยเหมือนเราไปทำปลาเค็มนะครับเขาเรียกว่าผ่าผีเสื้อนะครับอ้าวนี่อีกชิ้นหนึ่งครับ อะไรนะครับ หอยอันนี้หอยเชลล์หรือเปล่าครับดูครับดูครับทุกคน นะครับไม่มีชื่อเขียนครับแต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นหอยเชลล์นะครับใหญ่มากครับเท่าฝ่ามือนะครับ อะไรอ่ะ อันนี้ผมคิดว่าเป็นเนื้อปูแกะครับ นะครับเนื้อปูน่าจะเป็นเนื้อปูแกะ ต่อไป อันนี้ไม่แน่ใจหอยแมงภู่เปล่าไม่รู้ ไม่มีชื่อเขียนครับคล้ายๆหอยแมงภู่ผมคิดว่าหอยแมงภู่นะครับถุงนึงครับเนี่ยหอยแมงภู่ครับ ต่อไปก็อ่ากุ้งคล้ายๆกุ้งกุลาดำบ้านเราอีกถุงนึงนะครับ อันนี้ผมว่าน่าจะเป็นเซลมอนหรือเปล่าครับ เซลมอนอันนี้พออันนี้มันดังมากนะครับปลาแซลมอนเพราะฉะนั้นมันดูไม่ยากครับผมคิดว่าผมน่าจะรู้จักอยู่ครับประมาณนี้ครับ ต่อไป นี่อะไรครับนี่อะไรครับทุกคนครับนะครับผมคิดว่ามันน่าจะ คล้ายๆหอย นะครับคล้ายๆหอยนะครับ อ่าไอ้ที่ว่ามันติดกับเนื้อแล้วก็มันติดกับเปลือกที่พอเราเลาะ มันเหลือมันเหลือติดเปลือกอยู่นะครับผมก็เห็นใน นะครับ YouTube อยู่เหมือนกันนะ ผมไม่รู้เรียกอะไร อ่า อันนี้ครับพี่น้องครับ ผมคิดว่า มันคือกุ้งลายเสือครับกุ้งลายเสือที่เขากินชูกันนะครับ ก็ไซส์ก็พอดีคำนะครับ ก็ก็ น่าจะเป็นกุ้งลายเสือครับ โอ้ พี่น้องครับผมว่าปูม้าแน่เลยครับนี่ปูม้าถุงใหญ่ๆเลยครับ เอ้า อันนี้หอยเชลล์นะครับแต่ตัวเล็กกว่าเมื่อกี้นะครับ ถ้าเปรียบเทียบจากตัวเมื่อกี้เนี่ยนะครับ คนละไซส์นะครับเนี่ยมีไซส์เล็กนะครับผมไม่รู้ว่าเขาเรียกขนาดไหนเล็กหรือใหญ่ยังไงครับ แต่มันมีมันมีสองถุงขนาดนี้นะครับ ต่อไป หมึก หมึก ผมคิดว่าความยาวของมัน เขาเรียกว่าหมึกกล้วยหรือหมึกศอกครับ เนี่ยถุงนึงครับหมึกแน่นอน ต่อไปก็เป็น อะไรไม่รู้ครับ ผมแกะดูนะครับ ปู โอ้ ปูนิ่มครับ ปูนิ่มครับ เนี่ย เนี่ย เนี่ยปูนิ่ม โอ้โหปูนิ่มนี่ หากินยากนะครับโอ้โห ใฝ่ฝันมานานแล้ว ปูนิ่มอันนี้ก็น่าจะเป็นปูนิ่มครับสองถุงนะครับ ปูนิ่มเลย อะไร อันนี้อะไรครับทุกคนครับ ปลาแซลมอนเหรอครับ อันนี้เขาไว้ทำซาซิมิหรือเปล่าครับ ผมไม่แน่ใจนะครับอันนี้สองชิ้นนะครับ อ้าว ปลานี่อีกหนึ่งถุงนะครับรวมเป็นสองถุงนะครับ ผมไม่รู้ว่าปลาอะไรนะครับ เขาเรียกอะไรไม่รู้นะครับภาษาเขานะครับ น้ำจิ้มซีฟู้ดแน่ๆเลย ว้าว ผมมั่นใจครับ เฮ้ยกุ้งแม่น้ำตัวเติบนัด นี่อืมเลยล่ะอู้อู้ แม่ อืมออดอุ้ย สามตัวครับกุ้งแม่น้ำครับ แม่ อืมต้องร้อยนัด นะครับ ผมเห็นบางอย่างครับ ชีวิตผม ไม่เคยกินเลยครับ เห็นในทีวีครับ เขาไลฟ์สดกันเขาชิมกันเขาอร่อยมากครับ ผมคิดว่า อันนี้เป็น ไฮไลท์ของผมนะครับ ถ้าผมได้กินในตัวเนี้ยผมคิดว่าไฮไลท์มาก ทุกคนคิดว่าเอ้ยมันชิวๆหรือว่า เฮ้ยมันธรรมดาเองเองแค่ไม่เคยกินแค่นั้นเองแต่จริงๆคนทั่วไปเขาก็กินกัน คือผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงครับก็คนไม่เคยกินเนี่ยทำไงถูกต้องไหมครับ ยำ กุ้ง รับประกันว่ากุ้งตัวนี้ต้องเป็นกุ้ง มั่งกือเอ้ยไม่ใช่มั่งก่อนมัน มันอือ อือ แม่ อือ โอ้ย ตัวใหญ่มากครับเอ้ยมันหักเลยนะครับ ตัวใหญ่มาก กุ้งมังกร ทุกคนดูครับ ดูครับดูไซส์ครับ ดูไซส์เลยครับ โอ้ย น่ากินมากครับ ครับ หมดครับ ครับก็ นะครับ ขอขอบคุณมาดามอ้อนะครับ จากออสเตรเลียนะครับ นะครับที่ที่สมนาคุณ สมนาคุณ คำว่าสมนาคุณแสดงว่า เขาตีเป็นยังไงผมไม่แน่ใจนะ แต่ว่า ด้วยความ นะครับความรักความเป็นห่วงกันดีกว่านะครับความห่วงใย นะครับอยากให้ นะครับ ได้กินนะครับ ได้รับประทานนะครับของอร่อยๆแบบนี้นะครับ เต็มโคมเลยนะครับ ดูนะครับ เต็มจริงนะนั่น นั้นอืม เต็มครับหมดไม่มีนะ ผมไม่รู้ว่า สั่งซื้อมายังไงผมทำไม่ถูกนะ หมด นะครับ เนี่ย ไม่รู้ว่าตู้เย็นใส่ได้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่า ก็ประมาณนี้นะครับ เนี่ยครับ